คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง
ช่วงต่อไปครับกับรายการคนลูกทุ่งนะครับในช่วงนี้มาติดตามเรื่องของคุณเดวิดอินทีนะครับจริงๆแล้ววันนี้ครับในเบรกนี้ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยนะครับเดวิดอินทีต้องมานั่งอยู่ในรายการเรานะฮะ
อืม ครับ อืม ที่จริงตามหมายกำหนดการ ใช่ไหมครับมาสัมภาษณ์ในรายการ
เออ
แต่ปรากฏว่าเห็นบอกว่า เอ่อ อยู่บ้านก่อนดีกว่านะครับ
ใช่แล้วนะครับเหตุการณ์ไล่ไทม์ไลน์ของเดวิดอินทีเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือเขาไปที่เชียงใหม่มา
เออ อืม
แล้วก็พอเชียงใหม่มาเขาก็ประกาศว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงถูกไหม
ครับ
พอเป็นพื้นที่เสี่ยงปั๊บก็ต้องกลับมาที่กรุงเทพก็เลยต้องกักตัวเพื่อความปลอดภัยกับตัวเองและก็คนรอบข้าง
อา อา รับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ถูกต้องนะครับเป็นเวลา
อืม
สิบสี่วัน
สิบสี่วันครับ
นะพอกักมาได้ สิบสอง วันคุณปรากฏว่าสองวันสุดท้ายดันเริ่มมีไข้ว่ะ
ครับ อา
เริ่มเจ็บคอว่ะ
อา ถ้าอย่างงี้คุณหมอก็บอก ว่า <chuckles> ยังไม่ควรนะ
อ่า
อา
นะเขาก็เลยให้กักตัวเพิ่มอีกเจ็ดวัน
ครับ
นะแล้วก็ดูอาการกันต่อไปนะครับว่าจะมีอาการเป็นคล้ายๆกับเป็นโควิดหรือเปล่า แต่ว่าก็มีโอกาสเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าบางที
อืมๆ ๆ
สิบสี่ วันเนี่ยมันยังไม่แสดงอาการมันมาแสดงสักประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ของการกักตัวก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะอย่างบางกรณีคือครั้งที่ หนึ่ง ตรวจไม่พบเชื้อ
อืม
นะครับ พอตรวจครั้งที่ สอง ก็ยังไม่พบเชื้อก็มี
อ่า
จนไปเจอในครั้งที่ สาม ด้วยซ้ำ
ใช่แล้วนะครับนะวันนี้เดวิดอินทีฝากคลิปนี้มาถึงแฟนๆครับมารายการเราไม่ได้ครับ
อา เชิญครับ
สวัสดีครับผมเดวิดอินทีครับสวัสดีทักทายแฟนรายการคนลูกทุ่งแล้วก็พี่ท็อปพี่บอลลี่นะครับวันนี้ที่จริงแล้วมีนัดมาคุยกันในรายการ แต่เนื่องด้วยนะครับคุณหมอ แนะนำว่าควรกักตัวต่ออีกเจ็ดวันนะครับหลังจากที่กักตัวมาแล้วสิบสี่วันครบเรียบร้อยนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าบังเอิญก่อนจะครบวันกักตัวสิบสี่วันนั้นดันมีอาการมีไข้มีไอสลับกันไปมาอยู่ สองสาม วันนะครับก็เลยได้ปรึกษาคุณหมอ นะครับคุณหมอก็เลยแนะนำว่าควรกักตัวต่ออีกเจ็ดวันนะครับรวมแล้วก็ยี่สิบเอ็ดวันตามมาตรฐานโลกเลยตอนนี้นะครับ ก็ยังไงถ้าร่างกายปกติหรือว่า ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับหลังจากกักตัวแล้วเจ็ดวัน ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับก็ออกไปสู่โลกมนุษย์ได้ปกติเลยนะครับก็ยังไงถ้าปกติดีแล้วอะไรแล้วก็คงมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันในรายการนะครับผมยังไงก็ขอบคุณรายการคนลูกทุ่งมากขอบคุณพี่ท็อปพี่บอลลี่แล้วก็ฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆแฟนรายการทุกท่านนะครับดูแลสุขภาพตัวเองนะครับช่วงนี้ระหว่างรอที่จะ ฉีดวัคซีนครบหรือไม่ครบ ฉีดหรือไม่ฉีดเนี่ยก็สิ่งที่ป้องกันได้ดีที่สุดก็คือหน้ากากอนามัยนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมขอบคุณครับ
ส่วนศิลปินหญิงคนแรกของค่ายอนุรักษ์มิวสิกนะครับเธอก็เตรียมตัวจะมีคิว
อืม
มารายการของเราเหมือนกัน ปรากฏว่าก็ต้องยกไปเหมือนกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราไม่รับแขกก่อน
ครับ อ่าอ่าเพื่อความปลอดภัยของตัวศิลปินด้วยของโบเราด้วยแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมอย่างที่ทราบกันด้วยนะครับอืม
อืม ใช่แล้วนะครับน้องเบลล่านะครับอนุรักษ์มิวสิกฝากกำลังใจมาถึงบรรดาทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์นะครับรวมทั้งประชาชนทั่วไปครับเพื่อที่จะให้ดูแลตัวเองด้วยความห่วงใยนะครับในสถานการณ์โควิดระลอกนี้นะครับตอนนี้เธอกำลังมีผลงานก็คือบอทันมีแฟนปรากฏว่าพอเพลงจะเริ่มปล่อยเจอโควิดมาพอดี
ครับ อ่า
<laughs> ก็เลยแผนโปรโมตต่างๆหยุดไว้ก่อนการจะออกไปเยี่ยมสื่อไปตามรายการไปโปรโมตตามทีวีช่องต่างๆรายการอื่นๆก็หยุดเอาไว้ก่อนเหมือนกัน
อ่า หยุด ที่จริงเพลงน่ารักเลยตอนนี้นะครับไปถ้าเกิดใครคิดถึงน้องหรือว่าชื่นชมก็ไปดูใน
ใช่แล้ว
เอ็ม วี ไปก่อน
ใช่นะบอทันมีแฟนนะครับอ้าววันนี้น้องเบลล่านะครับมีคลิปนี้มาฝากบรรดาแฟนๆกันด้วยนะครับว่าเธอส่งความห่วงใยไปถึงบรรดาแฟนคลับของเธอและก็รวมทั้งคนไทยทุกคนครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ พี่ท็อป พี่บอลแฟนรายการ และแฟนเพจคนลูกทุ่งนะคะเบลล่าอนุร็อกค่ะ จากสังกัดค่ายอนุร็อกมิวสิกนะคะ ก็อยากจะฝากผลงานเพลงใหม่นะคะบอทันมีแฟน ซิงเกิลแรกของเบลล่าเองนะคะ อยากจะฝากติดตามกันเพราะว่าช่วงนี้ โควิดระลอกสามระบาดค่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเดินสายออกไปโปรโมทได้นะคะ ใช้เป็นการโฟนอินแล้วก็ทักทายกันทาง ไลฟ์สด Facebook นะคะ ถ้าท่านใดอยากจะติดตามก็ติดตามได้ที่ช่อง YouTube อนุรักษ์มิวสิกนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วย หรือว่าจะเป็นแฟนเพจ อนุรักษ์มิวสิกก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย หรือจะมาพูดคุยกันที่ Facebook ของเบลล่าเองนะคะเบลล่าอนุรักษ์นะคะ กดติดตามกันได้นะคะ ฝากผลงานบ่ทันมีแฟนไว้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ โควิดระลอกสามหนักจริงๆค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ รวมถึงพี่ท็อปพี่บอลและทีมงานทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือ สวมแมส แมสนี่ขาดไม่ได้เลยกฎหมายนี้ออกมาแล้วนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ติดตัวอย่าให้ขาดนะคะ เราต้องไม่ไปพื้นที่สุ่มเสี่ยงตามชุมชนแออัดนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านหากิจกรรมในบ้านทำเอานะคะ อาจจะเป็นทำกับข้าวปลูกต้นไม้ หรือว่าจะทำความสะอาดบ้านนี่เป็นประโยชน์กับ พวกเราในช่วงนี้มากๆเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะคะ ขอส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับทุกท่านเลย แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่ปลอดภัยจากโควิดค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ฝากสวัสดีไปถึงน้องเบลล่าด้วยนะครับก็ขอให้แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับนะ
อืม อืม ในช่วงในช่วงนี้พี่ท็อปยังคงต้องจัดรายการผ่านทางนี้ก่อนนะ
ไปดู อย่างนี้ก่อนก่อนนะฮะเราใช้วิธีการเทคโนโลยีกันนะฮะนะอ่ะเวลามีน้อยครับเราลุยกันต่อเลยครับข่าวยังเหลืออีกประมาณโอ้โหยี่สิบข่าวนะฮะเดี๋ยวไม่ทัน
ปลอดภัยก่อนครับ อืม อืม
ข่าวต่อไปครับเป็นเรื่องราวของน้องโอมพรชนะนะฮะล่าสุดนี้ทางค่ายสิงห์บอกว่าเร่งถ่าย เอ็ม วี แล้วนะครับเนื่องจากว่าน้องต้องไปเกณฑ์ทหารในเดือนหน้านี้นะครับอย่างที่เราได้เสนอข่าวไปแล้วว่าน้องเนี่ยบันทึกเสียงไปแล้วจำนวนห้าเพลงด้วยกันนะครับล่าสุดเมื่อวันก่อนนี้ถ่ายมิวสิกวิดีโอไปนะครับ
อืม ครับ
เพลงใหม่ล่าสุดก็คือทหารเกณฑ์ห่วงแฟน
สั่ง ครับ
อืมนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าสนใจเพลงนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างฮะสำหรับการถ่ายมิวสิกวิดีโอ
เพลงนี้ได้ศิลปินที่ต้องบอกว่ากระแสแรงมากตอนนี้เลยน้องนุกน้องปายมาร่วมแจมใน เอ็ม วี เพลงนี้ด้วย
ครับผมนะอ้าวเรามีบรรยากาศการไลฟ์สดนะฮะของน้องโอมพรชนะในวันที่ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอ
อ่า อืม
ฮาขนาดไหนสนุกขนาดไหนไปดูพร้อมๆกันครับ
ดีพี่ๆที่กำลังจะเข้ามาหรือเข้ามาดูย้อนหลังนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ เป็นวันที่โอมถ่าย เอ็ม วี ทหารเอ่อ ทหารเกณฑ์สั่งแฟน เมื่อวานก็ถ่ายลงหัวปากหัวปั๊มไปยังไงก็ฝากพี่ๆรอติดตามด้วยนะครับ ทักทายพี่ๆทุกๆคนนะครับ ผมอาจจะบ่ได้มาไล่โดนนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับ เพื่อได้มีช็อตเด็ดๆให้เบิ่งวันนี้ทีมงานเรามาทั้งหมดหมดทุกคนเลยครบแก๊งเลยนะครับ
หามเลย
ไล่สดด้วย
ผมจะได้เข้าฉากแล้ว
เฮ็ดอย่างเลย
ใส่กางเกงใส่เมื่อไรไหม
โอ้ย เฮ้ย
มาเกือบไม่นอก
เอา
เอาเขาใส่เกือบตัวเดียวเขา
เด้อ เป็นไง
เฮ้ยมึงข้ามกูได้ไงวะ
อ๋อลืมลืมเป็นไงสนุกไหมเดี๋ยวซับเหงื่อให้ซับเหงื่อให้
ซับเหงื่อเลย
ไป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 
ก็วันนี้ผมเพิ่งไปเข้าฉากมา
ครับสนุกไหม
เอ็ม วี เพลง
อาหารเย็นเย็น นั่งวะ
เขาบอกอยู่เนี่ย
เอ็ม วี เพลงนี้น่าดูมากเลยนะครับ
ไปไป
ด้วยฝากด้วย
ทุกคนดูครับนี่ชอบรังแกพี่ไอออฟนี่
พี่ไปทักทายหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ มาตั้งแต่แปดโมงเช้าวันนี้ไม่
ปีใหม่
เอาเหรอ มาตั้งแต่แปดโมงเช้าวันนี้ไม่ได้เข้าสักฉากเลยครับ
เอออดเอาผมจ้างมาแค่นั้นแหละ
โอ้โห
เออไปไปนั่งเล่นเกมไปนั่งรอเข้าฉากกันไปด้วยนะเดี๋ยวเราติดตามนะฮะทหารเกณฑ์สั่งแฟนเพลงใหม่ล่าสุดของน้องโอมพรชนะนะครับนะ
ไปกันที่ข่าวหนึ่งบ้างครับน้องน้ำแข็งทิพวรรณนะครับหลายๆคนบอกว่าโอ้โหเป็นนักร้องที่มาแรงมากตอนนี้แต่ในโซเชียลมีเดียครับไปเจอเรื่องราวหนึ่งเป็นคอมเมนต์พี่ท็อป พอคอมเมนต์แบบนี้ปั๊บศิลปินแฟบเลยห่อเหี่ยวใจนิดนึงเลย
คอมเมนต์ว่าไงฮะ
เขาบอกว่าไม่ชอบนักร้องแต่ชอบคนแต่งเพลงเพลงนี้แต่งดีดี
เออ
เออแล้วพอเจออย่างเงี้ย
ไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีเพราะว่าคนที่เขียนเพลงนี้ <laughs> คือนางนั่นแหละเขียน
อ้าว
คือนางเขียน แต่
ฉันไม่ชอบนักร้อง
ไม่ชอบนักร้องแต่ชอบคนแต่ง
แล้วฉันเนี่ยเป็นคนแต่ง
เออ
<laughs> ฉันเนี่ยเป็นคนแต่ง
ใช่เออนะไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจดีอ่ะแต่โอเคก็เป็นกระแสนะมีคนมาพูดถึงเพลงของเรานะฮะก็แล้วแต่นานาจิตตังกันไปแต่ว่าเพลงของเธอนี้ก็ดังจริงๆนะมีคนเอาไป
เออ อืม ดังจริงครับ
cover เยอะมากๆนะครับสำหรับเพลงกูเป็นมาเบิดแล้วนะครับนะ
อืม
เรื่องราวของยิ่งยงยอดบัวงามตามที่เราได้นำเสนอนะครับสำหรับเพลงใหม่หัวใจคึกคัก
ครับ
นะล่าสุดนี้นะครับเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับตามที่เราได้เสนอข่าวกันไปเมื่อเมื่อไม่กี่วันก่อนที่ผ่านมายิ่งยงกับพิมจ๋าเข้ามาร้องคู่กัน
อืม ครับ
นะในเพลงพิเศษเพลงนี้แต่เดิมเนี่ยเรานำเสนอว่าตอนแรกเขาเราเข้าใจผิดว่าพี่ยงเป็นคนแต่งเพลงนี้
อ๋ออา
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะฮะคนที่แต่งเพลงนี้ก็คือคุณหนุ่มบางแคฮะเจ้าของบทเพลงที่เคยเขียนให้กับพี่ยงก็คือเฝ้ารักเฝ้าคอย
อ๋อ อ๋อ
เป็นคนแต่งเพลงนี้ให้กับยิ่งยงและพิมจ๋าได้ร้องไว้อืมก็เข้าไปดูกันได้นะครับในช่องยิ่งยง
อืม
ยี่สิบสี่ นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่กำลังน่าสนใจแล้วก็ดูคึกคักน่ารักสดใสในช่วงของเทศกาลโควิดแบบนี้ก็ไปฟังเพลงแบบนี้คลายเครียดกันนะครับ
ใช่ ครับมาถึงอีกข่าวหนึ่งกันบ้างครับพี่ท็อปครับคุณผู้ชมครับใครที่ติดตามในโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็คงเห็นว่าศิลปินตอนนี้ก็มาหารายได้พิเศษกันสร้างอาชีพเสริมกันล่าสุดครับคุณโจยมนินทร์ก็มาจำหน่ายกาแฟออนไลน์ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าในประเด็นโลกโซเชียลมีเดียหรือว่าในโลกออนไลน์นี่ก็ กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเกิดขึ้นเพราะว่าทีมงานครับซึ่งเป็นคนที่ไว้ใจที่สุดคือทีมเป็นคนแม่บ้านใช่ไหมฮะ
เออเป็นแม่บ้านแล้วก็คือเป็นทีมแบบแพ็คของส่งจดออเดอร์นู่นนี่นั่นปรากฏว่า
อืม
เขาเรียกว่าโกงเงิน
อืม
โกงเงินค่ากาแฟเนี่ยนะครับมูลค่าสูญไปนับแสนบาทตอนนี้จับได้และไล่ออกแล้วนะฮะ
อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับก็คือว่าคุณโจเนี่ยเขาก็ไลฟ์ไลฟ์เฟซบุ๊กไลฟ์ขายไป
อ่า พูดถึงสรรพคุณของสินค้าอยู่อ่า
เออนู่นนี่นั่นไปแล้วปกติเวลาเราไลฟ์เนี่ยเราจะมีการปักหมุดว่าถ้าเกิดว่าสนใจ
อืม
สามารถที่จะโอนตังได้ที่บัญชีนี้
ครับ
อย่างนี้เบอร์นี้นะครับในระหว่างที่คุณโจไลฟ์คุณโจก็ก็ไม่มีโอกาสเข้ามาดูไง
ใช่ใช่ใช่ก็คือ present สินค้าไปหน้าจอไม่ได้ดู
ถูกต้อง ปรากฏว่านางคนนี้จ้ะแอบเปลี่ยนหมายเลขบัญชีในไลฟ์เป็นเบอร์บัญชีของตัวเอง
ทำยังไง อืม อืม
คนเข้ามาดูก็เลยมาสั่งซื้อเงินทั้งหมดโอนเข้าไปที่นางเกือบหมดเลย
อ๋อ
ไปเช็คดูอ้าวกาแฟหายไปแต่ยอดเงินไม่เข้า
อืมล่าสุดนะครับความคืบหน้าคือได้มีโอกาสแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ได้มีการไล่ออก
อืม
แม่บ้านตัวแสบเนาะใช้คำนี้ได้เลยเนาะแม่บ้านตัวแสบคนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการฝากประชาสัมพันธ์นะครับฝากย้ำเลยสำหรับลูกค้าของกาแฟนะครับบอกว่าใครที่อยากจะโอนเงินนะครับมาต้องบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับคือธนาคารไทยพาณิชย์ครับชื่อบัญชีคือคุณอนงนุชนามวงศาเท่านั้น
ใช่แล้ว อืมเท่านั้นนะฮะเป็นเบอร์บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าทางคุณโจเองก็ออกมาฝากเน้นย้ำนะฮะว่า
อ่าอืม อืม
ต่อจากนี้ไปก็คือจะไม่มีเหตุการณ์นี้อีกนะครับจะต้องให้โอนมาเข้าบัญชีนี้เท่านั้นถึงจะส่ง
อื
นะถ้าเกิดไม่โอนเข้าบัญชีนี้ถือว่าไม่ไม่ส่งนะครับแล้วก็ก็มีการเปลี่ยนทีมหลังบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะอ่ะไปดูเรื่องราวของน้องกฤษบุญยูเลี้ยงกันบ้างครับล่าสุดนี้นะครับนอกเหนือจากจะออกบอกว่าแหมเรื่องราวของรองพื้นเรื่องราวของเซรั่มต่างๆล่าสุดนี้นะฮะไปขายที่
ใช่ครับ อืม อืม อืม
เป็นเซรั่มปลูกคิ้วฮะ
มิน่า คิ้วดกดำทีเดียวเชียวอ่า
เอ อเป็นเซรั่มปลูกคิ้วนะฮะ
นี่
คิ้วเก๋มากทีเดียวนะเป็นน้องชายของกระแตนะครับเซรั่มที่ขายดีนะเขาบอกว่าทักแชทหรือว่าจะเป็นไลน์ก็ได้เป็น
อืม ครับ
ไอ ดี ไลน์ฮะ at kt underscore หกเก้า มีแอดนำหน้าด้วยนี
อื่ มนี่ก็นะฮะพรีเซนเตอร์สวยงามเลยทีเดียวน้องกระแตด้วย
ใช่แล้วนะฮะเอาใครอยากคิ้วสวยๆนะฮะก็ลองไปอุดหนุนกันได้นะครับ
อ่า
อ่าส่งสั่งกันได้ที่ ไลน์ แอด at kt underscore หกเก้า นั่นเองนะครับนะ
นี่
เรื่องราวของบทเพลงไม่ได้อยากเป็นเสือฮะล่าสุดนี้โอ้โหไป
อืม
สิบสอง สิบสาม ล้านวิวแล้วนะคุณ
เรียกว่า <laughs> ดังเร็วมากแล้วก็แรงมากๆด้วยมีโอกาสมาออกรายการเราเมื่อเมื่อประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ใช่แล้วนะครับน้องซัน
ครับ
วี หก นะฮะล่าสุดโบรกเกอร์ชื่อดังครับได้จับก็เรียกว่าจับผูก contact ผูกเลยอ่ะ
อืม อืม
ติดต่อไปนี้ติดต่องานคอนเสิร์ตของน้องซัน วี หก นะฮะติดต่อได้ที่พี่ตุ๊ดนาฬิกาครับหมายเลขอะไรฮะ
ครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ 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 หก หก เก้า เก้า จำง่ายนะฮะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ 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 หก หก เก้า เก้า
อืมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงนี้พร้อมๆกันนะเพลงที่กำลังมาแรงมากมีคนเอาไป
อืมเบอร์นี้เลย
cover เยอะมากครับไม่ได้อยากเป็นเสือ
เอ่ยก็ไม่ได้อยากกลับเป็นเสือ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อแต่พี่น่ะถูกใจหนูว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อได้ลองยกอีกทียกอีกทียกอีกทีหัวใจพี่จะไหว สงสัยตาไปแล้วเธอคิดยังไงก็ให้บอกหากว่าผับปิดแล้วจะไปกันไหมกับพี่ต่อมาชนแก้วอีกทีชนอีกทีชนอีกทีเพราะพี่ไม่มีใคร คืนนี้พี่โสดเห็นเธอยืนอยู่ก็อยากจะเดินเข้าไปทักก็เห็นเธอมาคนเดียวคืนนี้หนูโสดใช่ไหมครับพี่อยากจะเข้าไป take care เข้าไปดูแลเธอใกล้ๆโอ้โอแค่เพียงมองแล้วเธอเดินผ่านกลิ่นน้ำหอมก็ช่างเย้ายวนสายตาที่เธอมองกว่าเราก็เหมือนเธอนั้นเชื้อชวนอดใจเอ้ย
ส่วนอีกเพลงหนึ่งนะครับหนึ่งวันปายอดวิวเข้าไปทะลุแสนไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเพลงใหม่ของน้องนันอนันต์คำตอบของชีวิตติดแฮชแท็กอันดับ ยี่สิบสี่ ด้วยนะฮะ
อืม
ยี่สิบสี่ ในมาแรง
อืม
ในเพลงใหม่ล่าสุดของเขานะครับแฟนๆชื่นชอบกันมากเพลงนี้เพราะ
โอ้ ไปดูคอมเมนต์ของคุณแม่แม่ชอบมากแล้วก็กำลังใจล้นหลามเหลือเกินอ่า
อืมใช่แล้วนะฮะอ่ะก็แสดงความยินดีด้วยนะครับหนึ่งวันหนึ่งแสนวิวไปแล้วนะครับนี่ถ้าเกิดว่าขึ้นวันละแสนไปเรื่อยๆนี่โอ้โห สิบ
ไม่กี่วันนะทะลุล้าน
สิบวันก็ล้านนะคุณนะอ่านะครับขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการด้วยนะครับขอบคุณกาแฟพี่ยักษ์ครับกาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟด้วยส่วนผสมที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายถึงยี่สิบเก้าชนิดด้วยกันนะครับสั่งซื้อและสอบถามกาแฟพี่ยักษ์ได้ที่
อืม อืม
call center เบอร์นี้ครับศูนย์ หก สาม หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า ห้า ห้า
ขอบคุณเบอร์รี่พลัสนะครับนวัตกรรมแห่งการลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนและผิวกระจ่างใสในขั้นตอนเดียวครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ครับแล้วก็ ศูนย์ เก้า ห้า สาม แปด สอง เจ็ด แปด เก้า สาม หรือที่ ไลน์ แอด แอด บีเบอรี่ สามกล่อง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ
วันนี้หมดเวลากับรายการคนลูกทุ่งแล้วนะครับวันจันทร์เจอกันสดเหมือนเดิมเที่ยงถึงเที่ยงสี่สิบนาทีทางช่อง หกสิบหก บันเทิงเกินร้อยวันนี้เราทุกคนและทีมงานลากันไปก่อนแล้วสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
คนคนคนลูกทุ่งบ้านนอกในกรุงก็ลูกกรุงเหมือนกัน ต่างคนต่างมีความฝัน ต่างคนต่างมีความฝันเพราะพวกเรานั้น มันก็คนลูกทุ่ง